มองกล้องนะคะ โบกมือบ๊ายบายให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nan.makeup ค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกคน ไป แต่งหน้าลูกค้า ที่ Birmingham นะคะ อ๋อเฮ้ย what is it?
Birmingham.
Birmingham Birmingham โอ้ accent แบบแย่มากนะคะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวแบบ vlog ละกันแนนจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เมืองที่แนนไปเนี่ยเป็นยังไง แล้วแนนไปพักที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะ ไปค่ะ อันนี้คือของของเรา วันนี้ไป2กระเป๋า นะคะ
For two, yeah, for two people. Yeah.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แนนกำลังจะมาต่อรถไฟ ไปอีกสถานีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานี แมรี่บูนนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
No, you don't.
ทุกคนตอนนี้แนนก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักลูกค้าเป็นคนจัดหาให้นะคะ ก็คืนนี้ก็พักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีแต่งหน้า ถ้าแนนจำไม่ผิดนะจะเริ่มประมาณ 9:30 10 โมงประมาณนี้นะคะ งานที่นี่เขาเริ่มสายไม่ได้แบบเช้าเหมือนที่เมืองไทยของเรานะคะ ห้องก็ประมาณนี้นะคะ
Have this too.
Your room, baby.
โอ้ nice ตลกแล้ว <laughs> โอเคทุกคนถึงแล้วนะคะ
I think private girl.
ที่นี่เขาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศกำลังดี คือถ้ามีแดดออกน่าจะสวยกว่านี้ แต่วันเนี้ย ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วครึ้ม แล้วก็แบบสนามหญ้าเปียกไปหมดนะคะ <laughs> อันนี้ก็ คิดว่า เพราะว่างานเที่ยงเนี่ย เพราะว่างานเขาเริ่มเที่ยง นะอะไรแบบเขาเรียกว่าท้องฟ้ามันน่าจะเปิดนะคะ น่าจะถ่ายรูปสวย สวยมากๆค่ะ ดูเป็นพื้นที่แบบเฮ้ยแบบเซฟดูดิมีต้นฟงต้นสน ต้นไม้รอบๆนะไว้มาอัปเดต
ได้เวลาเริ่มทำงานแล้วค่ะทุกคน วันนี้แนนไม่ต้องเดินทางไปไกลนะคะ เพราะว่าเจ้าสาวพักอยู่โรงแรมเดียวกันกับช่างนะคะ วันนี้เจ้าสาวผิวดีมากๆค่ะ และเจ้าสาวนะคะชอบลุคที่ดูคมนะคะ แล้วก็ทำผมฟุ้งๆนะคะ แนนก็จัดให้เลยค่ะ
มองกล้องนะคะ เฮ้โบกมือบ๊ายบายให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แนนพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเที่ยงกันนะคะ ว่าพอมีแสงแล้วสวยมากๆค่ะ นี่คือภายในงานนะคะ ที่จัดได้เรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน บรรยากาศข้างนอกคือสวยมาก ถ่ายรูปสวยแน่นอนนะคะ
ทุกคนคะวันนี้เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปขึ้นรถไฟแหละ นะ อันนี้คือระหว่างทาง เพราะว่าวันนี้เราโดยสารโดย เดินแล้วก็ นั่งรถไฟนะคะ บรรยากาศดูสิ อากาศมันดีอ่ะ เออ เดิน10 โลก็ได้นะ <laughs> Do you want to walk 10 kilometers?
Not 10, baby. 10 minutes.
ตอนนี้แนนก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณเจ้าสาวและเจ้าบ่าวมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้แนนดูแลหน้าผมในวันสำคัญ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แบบ vlog สไตล์แนน Makeup in UK นะคะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งคือได้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>